สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับพี่นะเกจิชื่อดังนะครับมาแบ่งปันครับหลายรายการเลยนะครับก็มาเริ่มจากรายการแรกในวันนี้กันเลยนะครับวันนี้ผมก็มีเป็นไม้แกะนะพี่นะอ่าไม้แกะหลวงพ่อกวยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับแกะมาจากไม้มงคลนะพี่นะไม้แกะหลวงพ่อกวยปีหกหกรุ่นศิษย์กตัญญูนะครับไม้แกะใหญ่นะพี่นะวัดโคสิตารามสองห้าหกหกนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่สร้างน้อยมากนะครับไม้แกะนะพี่นะสร้างไม่ถึง หนึ่งพัน องค์นะครับแบ่งบูชาให้นะครับไม้แกะใหญ่นะพี่นะแบ่งให้นะครับแบ่งให้ครับบานละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับแบ่งให้ราคาจองเลยนะครับไม้แกะใหญ่นะพี่นะสร้างน้อยมากนะครับไม้แกะใหญ่ไปแล้วครับไม้แกะเล็กก็มีนะครับไม้แกะเล็กก็มีนะพี่นะอ่าไม้แกะเล็กครับรุ่นนี้ปีหกหกเหมือนกันนะครับศิษย์กตัญญูครับหมดจากวัดตั้งแต่วันแรกเลยครับไม้แกะหลวงพ่อกวยปีหกหกนะพี่นะไม้แกะเล็กครับตั้งนะครับตั้งบูชาได้แบบนี้นะครับหรือว่าจะนำไปแขวนผนังก็ได้ครับก็ติดเพิ่มนะพี่นะแบ่งให้นะครับเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะไม้แกะเล็กครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับออกจากวัดแปดร้อยนะพี่นะอันนี้เฉลี่ยแบ่งให้เลยนะครับรายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนนะพี่นะอ่าเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับสุจิณโณนะครับรุ่นนี้ครับอ่าดอยแม่ปังนะครับปีสองศูนย์ครับรุ่นนี้ครับทัพบกไทยนะครับอ่าชัยฤทธิ์นะพี่นะพิชิตไพลีสวัสดีแบบนี้นะครับอ่าทางทัพบกไทยครับเป็นผู้จัดสร้างนะครับอ่าด้านหลังนะพี่นะสวยเลยนะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้ปีสองศูนย์นะครับเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับสุจิณโณนะครับเหรียญสวยเลยนะครับทัพบกไทยเป็นผู้จัดสร้างครับรุ่นนี้วาระพิธีปลุกเสกดีมากนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บเลยนะครับแท้ดูง่ายนะครับรุ่นนี้ครับเราจะเห็นด้านบนของหูห่วงนะพี่นะเราจะเห็นเป็นรอยจิกนะครับเห็นเป็นรอยจิกชัดเจนนะครับเกิดมาจากบล็อกนะพี่นะรุ่นนี้ครับปีสองศูนย์นะครับเหรียญคมสวยเลยนะครับทัพบกไทยสร้างนะครับแบ่งให้ครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเลี่ยมกรอบสวยเลยพี่นะองค์นี้เป็นเลี่ยมกรอบคลาสสิกเลยนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะพี่นะเหรียญหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับรายการต่อมานะครับเหรียญหลวงปู่แหวนไปแล้วนะครับมาที่รายการนะครับรูปหล่อนะพี่นะอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับรุ่นนี้ออกในนามวัดทุ่งน้อยนะครับโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับโดยหลวงพ่อนงครับวัดทุ่งน้อยนะครับท่านเป็นผู้จัดสร้างครับอ่ารูปหล่อครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยเป็นผู้จัดสร้างครับพิมพ์ขี้ตาปีสามเก้านะครับแท้ดูง่ายครับอ่ารุ่นนี้ครับจุดจ่ายตังเลยครับระหว่างแขนของหลวงพ่อเงินนะครับเราจะเห็นเป็นจุดที่เกิดมาจากการหล่อนะพี่นะชัดเจนเลยครับแล้วก็ต่อมานะครับบริเวณนะครับ อ่าระหว่างนะพี่นะขาแบบนี้นะครับอ่าระหว่างเข่านะครับประมาณนี้ครับเราจะเห็นจุดหนึ่งจุดแล้วก็เข่าครับจะเป็นจะมีตุ่มนะพี่นะอ่าเข่าตุ่มนะครับสวยครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับอ่ะหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยครับท่านเป็นผู้จัดสร้างนะพี่นะสวยเลยนะครับปีสามเก้าพระดีปีลึกน่าสะสมครับราคาจับต้องได้นะพี่นะอ่ารุ่นนี้ครับสวยเลยนะพี่นะอ่าแล้วก็ตรงฐานนะครับอ่าฐานเขาจะมีรอยแต่งรอยตะไบนะครับอ่าฐานเขาก็นะครับเวลาเขาหล่อครับจะมีเนื้อเกินขึ้นมาเขาก็ตัดแต่งตะไบนะพี่นะอ่าสวยเลยครับปีสามเก้านะครับแท้ดูง่ายสบายตาครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยท่านเป็นผู้ปลุกเสกนะครับอ่าแล้วก็จัดสร้างหล่อมวลสารด้วยตัวเองเลยนะครับแบ่งให้นะครับองค์ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับปีสามเก้าน่าเก็บนะพี่นะ วันนี้ผมได้มาทั้งหมดสามองค์นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินปีสามเก้านะครับ อ่าต่อมาครับมาที่รายการตะกรุดนะครับไม้พยางงิ้วดำครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยจานมือนะครับอ่าเป็นตะกรุดไม้งิ้วดำนะครับยุคต้นนะครับของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อนงท่านนะครับจานอักขระได้อย่างเข้มขลังเลยนะครับอ่ายุคต้นๆแบบนี้ครับพบเจอน้อยหายากมากนะครับอ่าผมจะมีสองแบบนะครับอ่าเชือกนะครับอ่าเชือกเดิมครบแบบนี้นะครับอ่าแบบที่หนึ่งคือแบบตะกรุดเปลือยๆอย่างเดียวแบบนี้นะครับอ่าแบบที่สองมีตะกรุดด้วยแล้วก็จะมีเป็นลูกสะกดด้วยนะครับอ่ามีเป็นตะกรุดด้วยแล้วก็มีเป็นลูกสะกดด้วยนะพี่นะอ่าแบบที่หนึ่งนะครับแบ่งให้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าแล้วก็แบบที่สองแบ่งให้สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะอ่าแบบที่สองจะมีลูกสะกดแบบนี้ครับพบเจอน้อยนะครับอ่าเป็นลูกสะกดนะครับหล่อแบบนี้ครับของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับจานอักขระสวยนะพี่นะรุ่นนี้นะครับมีทั้งหมดสองแบบนะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยครับเกจิชื่อดังสายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะ อ่ารายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับ เหรียญนารายณ์นะพี่นะอ่าเหรียญนารายณ์ทรงครุฑนะครับปีห้าสี่หลวงปู่นะวัดหนองบัวครับเหรียญรุ่นนี้ครับท่านหลวงปู่นะท่านปลุกเสกครับต่อโค้ดนะชัดเจนนะครับหลวงปู่นะท่านนะครับเป็นศิษย์นะครับผู้สืบสายวิชาตำรับตำราหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับรุ่นนี้เป็นเนื้อตะกั่วรุ่นสุดท้ายนะครับอองค์นี้จะมีตำหนินะครับออยู่ด้านข้างหน่อยนึงนะครับขอพี่ๆรับสภาพได้นะพี่นะเป็นตำหนิเดิมๆมาจากชุดนะครับสุดท้ายที่เหลือจากวัดนะพี่นะชุดนี้นะครับเป็นตำหนิเดิมๆนะครับแบ่งให้ครับสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับองค์นี้นะพี่นะมีตำหนิด้านข้างบินหน่อยนึงนะครับเป็นบินเดิมจากวัดนะพี่นะชุดนี้ครับอ่าสวยนะพี่นะสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับส่วนสภาพสวยๆเลยนะครับแบ่งให้สามร้อยห้าสิบนะพี่นะ อ่าต่อมานะครับมาที่รายการตะกรุดไม้แย่แย้นะครับ หลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับวันนี้ได้มาแบบดอกเปลือยๆนะพี่นะผมจะมีดอกใหญ่นะครับดอกนี้เลยนะครับดอกใหญ่นะครับแล้วก็ต่อมาดอกกลางนะครับนะครับแล้วก็ต่อมานะครับมาที่รายการดอกนะครับดอกเล็กแล้วกันนะพี่นะอ่านี้ก็จานเข้มขลังเหมือนกันนะครับอ่าเป็นตะกรุดไม้แย่แย้นะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับอ่าเป็นตะกรุดไม้แย่ๆหรือว่าไม้ว่านมงคลนะพี่นะเกี่ยวกับทางด้านโชคลาภค้าขายดีนะครับหลวงพ่อนงท่านนะครับจานอักขระภาษาขอมตามตำรับตำราหลวงพ่อเงินนะพี่นะสวยเลยนะครับแบ่งให้นะครับแบ่งให้ครับดอกละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับวันนี้ได้มาทั้งหมดสามดอกเท่านั้นนะพี่นะตะกรุดไม้แย่ๆหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยแบบเปลือยๆนะครับอ่าเขาจะมีฝังตะกรุดด้วยนะพี่นะอ่ามีฝังตะกรุดอยู่ด้านในของนะครับไม้นะพี่นะไม้จะเป็นไม้กรวงนะครับมีฝังแผ่นยันจานมือหลวงพ่อนงอีกหนึ่งชั้นครับอ่ารายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับ มาที่รายการช่อนะพี่นะ ช่อพญาหมูนะครับอ่าช่อพญาหมูครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับรุ่นนี้ครับเสกวาระพิธีไตรมาสนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยนะครับ วันนี้ได้มาทั้งหมดสี่ตัวนะพี่นะตัดมาจากช่อที่สร้างเก้าช่อนะครับแบ่งให้ครับแบ่งให้ตัวละสองร้อยนะครับแบ่งให้ตัวละสองร้อยเท่านั้นนะครับช่อหมูหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนครับหลวงพ่อท่านปลุกเสกวาระพิธีไตรมาสปีห้าแปดนะครับได้อย่างเข้มขลังเลยนะครับรุ่นนี้แท้ทันหลวงพ่อเสกนะพี่นะหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนครับ อ่าต่อมานะครับมาที่รายการตะกรุดหนังปลากระเบนครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับไตรมาสปีห้าเจ็ดนะพี่นะเป็นตะกรุดจานมือของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยครับหนังปลากระเบนดอกเล็กกระทัดรัดนะครับพกพาสะดวกนะพี่นะผมจะมีนะครับมีสีแดงสีเขียวนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นสีดำนะครับตะกรุดหนังปลากระเบนนะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยท่านนะครับสร้างตามตำรับตำรานะครับสร้างตามตำรับตำราสายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะสร้างตามหลวงพ่อน้อย ดอกเล็กแบ่งให้ดอกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะพกพาง่ายครับตะกรุดปลากระเบนนะพี่นะหนังปลากระเบนของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยจังหวัดพิจิตรนะครับต่อมาครับตะกรุดหนังปลากระเบนไปแล้วครับมาที่รายการตะกรุดยุคต้นนะครับตะกรุดยุคต้นนะพี่นะของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยเหมือนกันนะครับ เป็นตะกรุดจานมือยุคต้นๆเลยนะพี่นะอ่านี้เป็นรอยจานยุคต้นของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยครับอ่าเป็นตะกรุดตะกั่วนะพี่นะพอกเชือกขาวครับของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยยุคต้นนะครับอ่ามาพร้อมหลอดให้ด้วยครับแบ่งให้ครับดอกละ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะอ่าดอกละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับตะกรุดยุคต้นนะครับจานมือหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับ อ่าต่อมาครับมาที่รายการนะครับตะกรุดยุคต้นเหมือนกันนะครับสองกษัตริย์ของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยครับดอกนี้ก็แบ่งให้นะครับสี่ ร้อยห้าสิบ บาทนะพี่นะอ่าสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับตะกรุดยุคต้นนะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยจานมือนะครับ อ่ารายการต่อมาครับตะกรุดยุคต้นเหมือนกันนะครับแต่เป็นตะกรุดไม้แย่แย่ครับอ่าตะกรุดไม้แย่แย่ดอกนี้ครับพิเศษเลยนะครับเป็นตะกรุดพิเศษนะพี่นะที่หลวงพ่อนงท่านนะครับได้นะครับอ่าพอกเชือกทับไว้อีกหนึ่งทีนะครับตะกรุดไม้แย่แย่ดอกนี้นะพี่นะเป็นตะกรุดที่สร้างน้อยเลยก็ว่าได้นะครับอ่าเป็นไม้แย่แย่แล้วก็หลวงพ่อท่านนะครับอ่าผูกเชือกตะกรุดอีกหนึ่งรอบแบบนี้นะครับแบ่งให้นะครับดอกละนะครับสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับยุคต้นนะพี่นะมาพร้อมเชือกให้ด้วยครับ มาพร้อมเชือกให้ด้วยครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับสวยเลยนะพี่นะรุ่นนี้นะครับ ต่อมานะครับมาที่รายการนะครับตะกรุดนะครับของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับเกจิชื่อดังจังหวัดพิจิตรนะครับตะกรุดรุ่นนี้ครับเสกวาระพิธีปีห้าสามนะครับหลวงพ่อหวั่นจานมือนะพี่นะตะกรุดนะครับเนื้อเงินนะครับต่อโค้ดหลวงพ่อหวั่นชัดเจนนะครับ ตะกรุดเนื้อเงินหลวงพ่อหวั่นนะพี่นะดอกนี้มีประสบการณ์มากมายเลยนะครับแบ่งให้ครับดอกละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับดอกละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญหลวงพ่อคูณปาริสุโธครับวัดบ้านไร่นะครับรุ่นนี้ออกในนามวัดใหม่พิเรนนะครับอ่ามีรอยจานหลวงพ่อคูณท่านด้วยครับทันหลวงพ่อคูณท่านปลุกเสกนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้าวัดใหม่พิเรนนะครับรุ่นนี้ครับปลุกเสกในวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนะครับพี่นะปีหนึ่งเก้านะครับวัดใหม่พิเรนครับเนื้อกะไหลเงินอ่ะขอแพ้กะไหลทองนะพี่นะสวยเลยครับเนื้อกะไหลแบบนี้นะครับแบ่งให้นะครับเหรียญละหกร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ อ่าเหรียญละหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับเหรียญหลวงพ่อคูณวัดใหม่พิเรนปีหนึ่งเก้าครับหายากมากนะพี่นะ อ่าต่อมารูปหล่อหลวงพ่อวันนะครับ อ่ารูปหล่อหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับรุ่นนี้ครับสวยเลยครับพี่นะอ่ารุ่นนี้ครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะพี่นะช่อหล่อหลวงพ่อวันนะครับสวยเลยนะครับ ช่อหล่อไปแล้วนะครับต่อมานะครับมาที่รูปหล่อหล่อบ้างนะครับ <laughs> เป็นรูปหล่อนะพี่นะขออภัยครับอ่าเป็นรูปหล่อช่อเหมือนกันนะครับอ่ารูปหล่อช่อของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับรุ่นนี้ครับออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเป็นช่อหล่อเนื้อทองเหลือล้นนะครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับรุ่นนี้ครับวาระพิธีนำเลิกนะพี่นะอ่าช่อหล่อของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนปีห้าแปดนะครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับองค์นี้เลขห้าเก้าเก้านะครับอ่าองค์นี้เลขห้าเก้าเก้าครับปีห้าแปดนะพี่นะรุ่นสร้างบารมีนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับมีกล่องเดิมครบนะพี่นะแบ่งบูชาให้นะครับองค์ละสองร้อยบาทนะครับอ่าองค์ละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับรูปหล่อนะพี่นะช่อหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับ รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับเหรียญแซยิดนะพี่นะของหลวงพ่อคูณปริสุทโธครับวัดบ้านไร่นะครับปีสามแปดบล็อกลงกระสาบนะพี่นะรุ่นนี้นะครับสวยเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณนั่งยองนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับปีสามแปดนะพี่นะบล็อกลงกระสาบนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับสวยเลยนะครับด้านหลังนะครับเป็นหลังอักขระยันนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อคูณนะครับเจ็ดสิบสามปีนะครับรุ่นนี้ครับวันที่สี่นะพี่นะ ปีสามแปดนะครับตุลาคมนะครับปีสามแปดครับบล็อกลงกระสาดแบ่งบูชาให้นะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับทันหลวงพ่อคูณท่านปลุกเสกนะพี่นะ รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับเหรียญหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณรุ่นชินบัญชรเนื้ออัปปาก้านะครับเอาแบบเฉลี่ยไปเลยครับอ่าปกติผมจะเปิดสี่ห้าร้อยนะครับองค์นี้นะครับอ่าองค์นี้ครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับอ่าองค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้าไม่ตัดปีกนะครับพี่นะอ่ารุ่นนี้เป็นชุดกรรมการนะครับแยกมาจากชุดกรรมการเล็กนะพี่นะเหรียญชินบัญชรปีห้าเจ็ดหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับอ่าแบ่งให้ครับสี่ร้อยบาทนะพี่นะอ่าเนื้ออัปปาก้ากรรมการนะครับรุ่นนี้ครับอ่าแบ่งให้ครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับอ่าเหรียญประสบการณ์ของหลวงพ่อหวั่นเลยก็ว่าได้นะครับรุ่นนี้น่าเก็บเลยนะครับอ่าเหรียญรุ่นชินบัญชรหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะพี่นะ อ่ารายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญชินบัญชรมหาปราบปีหกสามครับของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณเหมือนกันนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเนื้อทองเหลืองลงยาแดงนะครับเนื้อทองเหลืองลงยาแดงครับลันเล่กำกับชัดเจนครับสร้างน้อยมากนะครับรุ่นนี้ครับทองเหลืองลงยาแดงครับแบ่งบูชาให้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับอ่าสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับเกจิชื่อดังนะครับสายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับอ่าต่อมานะครับมาที่รายการนะครับ ปกโพนะพี่นะเก้าใบนะครับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะพี่นะเกจิชื่อดังสามองค์ครูบูรพาจารย์ครับศิษย์หลวงพ่อกวยหลวงปู่ปรงหลวงปู่เย็นนะพี่นะด้านหลังเป็นหลังยันครูนะครับปีห้าหกรุ่นองค์ครูน่าเก็บเลยนะครับอองค์นี้เป็นเนื้อผงอิทธิเจครับแบ่งให้องค์ละสองร้อยนะครับแล้วก็ต่อมาเนื้อผงนะครับว่านสบู่เลือดนะครับเป็นผสมนะพี่นะเนื้อทองนพเก้าด้วยนะครับองค์นี้ก็แบ่งให้นะครับองค์ละสองร้อยครับด้านหลังเป็นหลังยันครูปีห้าหกนะพี่นะรุ่นนี้นะครับสมเด็จปกโพรุ่นแรกรุ่นองค์ครูของหลวงพ่อวิชัยนะครับ ต่อมาครับมาที่รายการนะครับหน้าลายทรงปืนนะครับของหลวงพ่อวิชัยเหมือนกันนะครับปีหกสามปีหกสี่ครับเสกสองไตรมาสนะพี่นะรุ่นนี้ครับเป็นพิมพ์ย้อนยุคนะครับพิมพ์นาลายทรงปืนของหลวงพ่อกวยเลยนะครับรุ่นนี้ครับแบ่งบูชาให้นะครับองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเหลือองค์สุดท้ายแล้วนะครับ ต่อมาครับมาที่รายการนะครับพระพุทธทรงหนุมานนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนะครับเนื้อว่านนะพี่นะ ฝังตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะครับด้านหลังเป็นหลังอัคระยันกระบองไขว้ครับรุ่นมหาอำนาจปีห้าแปดนะครับแบ่งบูชาให้หนึ่งร้อย อยห้าสิบบาทนะพี่นะ อ่าองค์นี้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาครับแบบกรรมการปัดเงินปัดทองก็มีนะครับแบ่งให้สองร้อยนะพี่นะ อ่าแบบกรรมการปัดเงินปัดทองฝังตะกรุดเงินครับเอาไปองค์ละสองร้อยครับพี่นะสวยเลยนะครับ รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับ มาที่รายการนะพี่นะพระศักดิ์สิทธิ์นะครับหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์วัดท่าซุงนะครับอ่ารุ่นนี้ครับพี่นะหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะพี่นะ องค์นี้เป็นเนื้อทองบอลนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับวัดท่าซุงครับสวยเลยนะพี่นะ แบ่งให้ครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับแบ่งให้องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่นะ แล้วก็ต่อมาครับมาที่จักรพรรดิยอดธงนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ครับจักรพรรดิยอดธงเนื้อทองบอลนะพี่นะ อ่ารุ่นนี้ครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำแบ่งให้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยพี่นะพระจักรพรรดิยอดธงนะครับรุ่นนี้ครับ รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับพระเจ้าห้าพระองค์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรุ่นนี้ครับปีห้าสี่นะครับออกในนามวัดห้วยเขนนะครับองค์นี้เป็นเนื้อน้ำตาลนะพี่นะฝังตะกรุดสามดอกนะครับ เนื้อน้ำตาลฝังตะกรุดสามดอกนะพี่นะ เขาจะฝังตะกรุดสามดอกครับเขาจะมีหนึ่งดอกสองดอกสามดอกแล้วก็ไม่ฝังเลยนะครับชุดนี้เป็นชุดคัดนะพี่นะฝังตะกรุดสามดอกมาให้นะครับ รันเลขกำกับชัดเจนนะครับแบ่งให้ครับองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ อ่าองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ แล้วก็เนื้อดำนะครับเนื้อดำครับว่านดำก็มีนะครับ เนื้อว่านดำนะพี่นะองค์นี้ครับ รุ่นนี้นะพี่นะพระเจ้าห้าพระองค์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ด้านหลังนะครับรันเลขกำกับเหมือนกันนะครับ ด้านหลังรันเลขกำกับเหมือนกันครับองค์นี้เลขเก้าเก้าศูนย์ครับพี่นะท่านใดปิดท่านแรกผมให้องค์นี้ไปแล้วกันนะครับเลขเก้าเก้าศูนย์เลยครับเนื้อดำนะพี่นะฝังตะกรุดสามดอกนะครับองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะพระเจ้าห้าพระองค์ครับอ่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่นะ อ่ารายการต่อมานะครับมาที่รายการตะกรุดโทนไพลีพินาศปราบไพลีนะครับรุ่นนี้ครับวัดโพบางคล้านะครับจังหวัดนะพี่นะอ่าฉะเชิงเทรานะครับรุ่นนี้ครับอ่ารุ่นนี้นะพี่นะก็นะครับป่าพยัคฆ์คำพันธ์นะครับกับ นะครับอ่ากับนาแอดคาราบาวนะพี่นะเป็นผู้จัดสร้างครับสวยเลยนะพี่นะวัดโพบางคล้าเอาไปดอกละสองร้อยห้าสิบบาทละกันนะพี่นะ เฉลี่ยให้เลยครับมีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับต่อโค้ดไพลีนะพี่นะ รุ่นนี้ครับนาแอดคาราบาวกับป่าพยัคฆ์คำพันธ์เป็นผู้จัดสร้างนะครับ ต่อมานะครับมาที่รายการนะครับเหรียญบาทตาคุดนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะพี่นะ ไม่ต้องปลุกเสกก็เข้มขลังครับเหรียญบาทปีหนึ่งเจ็ดนะครับอ่าเหรียญนี้นะครับเหรียญหนึ่งบาทตาคุดนะครับรุ่นนี้ครับมีความเข้มขลังอยู่ในตัวนะพี่นะเหรียญหนึ่งบาทตาคุดครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนปลุกเสกปีห้าเก้าครับเหรียญขวัญถุงนะพี่นะ แบ่งบูชาให้นะครับเหรียญละหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นนะครับต่อโค้ดนะพี่นะหลวงพ่อหวั่นชัดเจนเลยนะครับเหรียญหนึ่งบาทตาคุดหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนครับมาพร้อมซองเดิมๆนะพี่นะแล้วก็จะมีเป็นรูปถ่ายหลังสมเด็จให้ด้วยนะครับอ่าสวยนะพี่นะรุ่นนี้นะครับ อ่ารายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับเสาห้านะพี่นะพระนาคปกเนื้อเงินนะครับรุ่นนี้ครับของหลวงพ่อกวยครับ วาระพิธีจตุรพิธพรชัยปีหกสามนะพี่นะออกวัดรัตนชัยจีนนะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับพี่นะรุ่นนี้ครับแบ่งให้ครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะพี่นะนาคปกครับจิ๋วแต่แจ๋วนะพี่นะสุดยอดพุทธคุณเลยนะครับ ต่อมานะครับนาคปกไปแล้วนะครับมาที่รายการหลวงพ่อเงินกันบ้างครับรุ่นเงินพันล้านนะพี่นะรุ่นนี้ครับหลวงพ่อเงินนะครับนั่งพานนะครับรุ่นเงินพันล้านนะพี่นะ รุ่นนี้ครับสวยเลยนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะที่ผมเปิดให้ชมนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นหลังอักขระยันนะครับ ด้านหลังเป็นหลังอักขระยันครับออกวัดคลองคูนนะพี่นะหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนปลุกเสกนะครับแบ่งให้นะครับองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะพี่นะปกติผมจะเปิดอยู่องค์ละสองร้อยนะพี่นะ เอาไปองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหลวงพ่อเงินนั่งพานรุ่นเงินพันล้านนะครับหลวงพ่อหวั่นปลุกเสกนะพี่นะ ต่อมานะครับมาที่รายการพระเจ้าห้าพระองค์นะครับหลวงปู่พิงขันติพะโลนะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงก้นครกนะพี่นะ เนื้อผงก้นครกนะครับ หลวงปู่พิงนะครับปีหกหนึ่งนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนะครับหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณแล้วก็เกจิชื่อดังนะครับรวมเสกหลายคณาจารย์เลยนะครับ หลังยันห้าครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับองค์นี้เลขเก้าสามเก้าครับท่านใดปิดท่านแรกผมให้องค์นี้ไปละกันนะครับแบ่งให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะพี่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับพระเจ้าห้าพระองค์หลวงปู่พิงนะครับ ต่อมาครับเป็นเนื้อเทดินไทยนะครับ เลขนะครับสามสองนะพี่นะ เนื้อเทดินไทยนะครับเลขสามสองครับพระเจ้าห้าพระองค์นะพี่นะ หลวงปู่พิงขันติพะโลนะครับด้านหลังครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับด้านหลังยันห้าเหมือนกันนะครับ ด้านหลังเป็นหลังยันห้านะพี่นะ เลขสามสองแบ่งให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแบ่งให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพระเจ้าห้าพระองค์หลวงปู่พิงขันติพะโลนะครับ รายการต่อมาครับมาที่รายการมนะพี่นะ มห้านิ้วนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนปีห้าเก้านะครับมกระดูกนะพี่นะเป็นมเหล็กน้ำพีนะครับอ่าเล่มเป็นเหล็กน้ำพีนะพี่นะของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนครับต่อโค้ดหลวงพ่อหวั่นชัดเจนนะครับออกปีห้าเก้านะครับสร้างน้อยมากครับพี่นะรุ่นนี้นะครับมเหล็กน้ำพีหลวงพ่อหวั่นครับแบ่งให้นะครับเล่มละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับวันนี้ได้เข้ามาหนึ่งเล่มนะครับพี่นะสวยเลยนะครับ อ่าโอเคครับพี่ๆนะวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันนะครับวัตถุมงคลครับเกจิชื่อดังนะครับเพียงเท่านี้นะครับเหมือนเดิมนะครับชอบรายการไหนก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ครับผ่านช่องทาง คิว อาร์ Code นะพี่นะด้านบนคลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ